สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี หักแพงเมิดทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ยามเช้า <laughs> บรรยากาศดีเด้อพี่น้องเด้อ แดดแจ๊ะมื้อนี้ บรรยากาศดีสดใส เห็นบ่ บรรยากาศยามเช้าเมื่อคืนฝนตก ลินเมื่อคืนเมื่อคืนนี่ ตอนเช้าแดดพี่น้อง พี่น้องเห็นบรรยากาศยามเช้าบ้านแม่หมอน เบิ่งไปนำกัน วันนี้นี่ แม่หมอนนั่น กินหมี่เลยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
<laughs> ลูกสาวหลายแม่ ลวกหมี่ให้เท่าคิงเพิ่น
หมีลูกข้าวเปียก
กินหมี่
น้องถั่วอยู่
นี่เด้ ลวกหมี่ใส่ไข่ใส่กะหล่ำ
มี
แม่หมอนนั่นข้าวเปียกเส้นใส่กะหล่ำใส่ไข่
มากินกับพี่น้อง
<laughs> มีผักกินกับมามามากินนำกันหมดทุกคนเด้อ <laughs> สบายดีพี่น้อง มากินข้าวเปียกเส้นนำแม่หมอนเด้อ กินหมี่น้องคิงเด้อ มามามา
สบายดีพี่น้อง กินลวกหมี่นำกันเด้อพี่น้องเด้อ
บ่กินข้าวเช้าพี่น้องกินหมี่
กินหมี่กินกับข้าว
แม่หมอนกินข้าวเปียกเส้น
เต็มถ้วย
ลวกข้าวเปียกเส้นใส่กะหล่ำใส่ไข่ มามามากินนำกันพี่น้อง หมดทุกคนทุกคน พี่น้องบ่อยากนำดอกบ่แต่มันบ่เป็นตากินเนาะ <laughs> พี่น้องก็กินอาหารดีๆพุ่นละ แม่หมอนกินแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย ตามมีตามเกิดกินหยังก็อิ่มหมดเนาะพี่น้องเนาะ กินเท่าที่เฮามีเฮามีส่ำใดเฮาก็กินไปส่ำนั้น บ่ได้สัญญาสัญญาณหยังคุมื้อนี่โรคโควิดเข้าคุมื้อนี่แฮ่ง แฮ่งบ่ได้จะสะเทือนสัญญาณอิหยังแหละ จะเยินไปก็บ่ได้มีหยังเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเฮาสิตายมื้อใดคือเพิ่นเว้าว่าสิล้างโลกล้างโลกสิแม่นความเพิ่นอีหลีบ่จ๊ะ กินไป อยู่ไป หูแต่เมื่อเกิดหูเมื่อตาย กินนั่นนี่ก็แซ่บเลยพี่น้อง เฮ็ดนั่นนี่ก็แซ่บเหมือนกัน เส้นนี่เปื่อย เดี๋ยวพาเปิดเผาหน้าแม่หมอนเด้อพี่น้องเด้ออดซาเบิงเด้อ อดซาเบิงคนแก่ไปก่อนเด้อ ขอบมกขอบใจ ทุกแรงเชียร์แรงใจเนาะ ที่เขามาติดตามส่งแม่หมอน ขอบใจหลายๆ บุญคำบุญสู้อยู่ดีมีแห้ง บ่เจ็บบ่ไข้เด้อพี่น้องเด้อ ไปทางใดก็ตลอดปลอดภัย ปราศจากโรคโควิดทั้งปวงเนาะ แซ่บบ่คิง แซ่บอยู่บ่ ซอยหมกเผ็ดใส่ เผ็ดยำหมกเผ็ด
ไปจักมา
ซอยหมกเผ็ดสี่หมากใส่ หมกเผ็ดดิบ เผ็ดเผ็ด ยำหมกเผ็ดกับเผ็ด จักสิกินหยังเนาะพี่น้อง วนไปเวียนมากินแนวเก่า ตลาดก็มีแต่ปลา หมูไก่แค่นั้นเด้ อาหารบ้านเฮาก็หน่อไม้เห็ดผัก กินกลับไปกลับมาไปนั่นแหละ ตอคิงเพิ่นกินกับข้าวเลยพี่น้องกินหมี่ เพิ่นมักแบบนั้น สิ่งที่เพิ่นบ่มักคือข้าวเปียกเส้น ข้าวเปียกข้าว ของหวาน หมากสาลี
บ่มักอีหลีแหละ
เพิ่นบ่มัก ข้าวหลามเพิ่นก็บ่กิน ข้าวจี่เพิ่นก็บ่กิน ข้าวจี่อันทางนั้นทางไทยเอิ้น นมปังหั้นนะทางนี้เอิ้นข้าวจี่ใส่นม ข้าวจี่ปาเต้ บ่กินได้พี่น้องผักหอมก็บ่กินบ่ให้ใส่อีกผักหอม คนบ่กินผักหอมเนี่ย ไปเรียนหมอเนี่ย ติดเป็นไว เรียนวิชานะ เรียนวิชาเป็นหมอปัวคนปัวหยังน่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าดอก คนที่เรียนหมอน่ะเพิ่นสิบ่กินผักหอม ติด เรียนวิชาได้แล้วขิง วิชาปัวคน เฮาสิบ่ใส่ผักหอมบ่แล้วมีผักหอมใส่เนาะมันบ่หอม
จะกินเบิดหรือบ่ห่อเดียวกันเลย
ห่อเดียวบ่ให้ ไข่หน่วยหนึ่ง
เขาบอกคือไข่สองหน่วยนี่มันหลาย <laughs> คือไข่สองหน่วยนี่
อืม กินหน่วยหนึ่งก็ให้หมดซะก่อนเถอะยังให้มาใส่สองหน่วย กินเสียซื่อๆนี่คู่เทื่อนะลูกบ่เห็นกินเบิดจักเทื่อ
มีแต่ไปกินอยู่ห้านดอกเบิดมันแซ่บ <laughs> กินอยู่เรือนน่ะบ่บ่เบิดซ้ำ
เสียดายไข่ นั่นแหละเสียเงินแล้วมันแซ่บอยู่เฮือนนี่แซ่บก็บ่บ่แซ่บ บ่ได้เสียเงิน ไปนั่งกินอยู่ห้านน่ะมันเท่มันแซ่บมันหมด มีคุยนำเบิ่งธรรมชาติไปนำแบบนั้น แซ่บแม่นบ่ อืม อยู่เฮือนแล้วบ่มีสีสันแล้วมันก็บ่แซ่บ <laughs> ทั้งๆที่มันแซ่บอยู่นะ ก็บ่ได้แตกต่างกัน อยู่ห้านก็เฮ็ดอยู่เฮือนกัน ประทัดเขาก็ใส่รสดีอยู่ห้าน ต้มน้ำกระดูก นางเสือนี่ก็คือกันได้บ่ได้กินได้ข้าวปุ้นข้าวเปียกบ่ได้กินได้นางเสือ <laughs> เออ
คือกัน
คือกันในเลือกของกินได้นางเสือในเฮือนน่ะนะ เอาข้าวปุ้นให้กินบ่ ข้าวเปียกให้กินบ่กิน สิ่งที่เพิ่นกินต้มปลาทู คลุกใส่กับข้าว เพิ่นกินแบบนั้น
เคยกินแต่น้อย
ไข่นี่ก็บ่กินอีก แบบว่าเราเคยเกลือแต่ปลาทูแต่น้อยๆเนาะ จนป่านนี้ก็ยังกินแต่ปลาทู ต้มมันน้ำกระดูกน้ำหยังนี่เรามาคลุกใส่ข้าวบ่ที่กินได้ ดมเบิ่งซื่อๆย่างหนีโลด
ขากระดูกไก่ขาไก่กิน
กินกินกระดูกซื่อๆ กระดูกไก่กระดูกนั่นให้กิน ปลาเพิ่นมักน่ะปลานางเสือน่ะ จะไปไสล่ะ สงสัยไปนำไอ้น้อยละ ไปทางป่า ทางป่าไอ้น้อยแล้วไปใส่กับมักแลน้ำก้น โอ้แดดงามเลยเด้อมื้อนี้ ซักผ้าคักเลยล่ะมื้อนี้ คลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ส่องน้องน้ำพิงยายมอนเด้อเพียงเด้อ
บาย
บาย